สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง missus wisa นะคะ วันนี้นะคะกิ๊กก็จะมาเล่าประสบการณ์นะคะ ก็ ต้องอดทนแค่ไหนนะคะ กว่าจะได้ใจเธอนะคะ ก็ระหว่างที่ คบกันกับแฟนนะคะ ว่าต้องเจ็บขนาดไหนนะคะ กิ๊กถึงจะแบบ ยืนอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็มารับฟังกันเลยนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ กิ๊กต้องเท้าความไปตอน ที่กิ๊กย้ายมาอยู่กับแฟนแรกๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณ ประมาณพอย้ายมาอยู่กับเขานะคะ กิ๊กก็ไม่รู้เรื่องราวของเขานะคะ ว่าเขาเป็นยังไงเขาใช้ชีวิตยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เพิ่งมาอยู่นะคะ แฟนกิ๊กนะคะ ก็เป็นคนแบบ เที่ยวนะคะ เป็นคนกินเที่ยว เป็นคนกินเที่ยวเก่งมากนะคะ ก็เขาก็จะไปกับเพื่อนนะคะ แต่ที่กินเที่ยวนะคะก็คือ ไปเที่ยวพวก เจนเทลแมนคลับ ไปเที่ยวพวก อาโกโก้อะไรอย่างนี้นะคะ แกชอบไปในที่แบบนี้นะคะ ทีนี้ ถามว่ากิ๊กเคยมีโอกาสได้ไปกับแฟนไหม กิ๊กก็บอกเลยนะคะว่ากิ๊กไม่เคยมีโอกาสที่จะได้ไปกับแฟนเลย ในขณะที่ แฟนของกิ๊กนะคะเขาเขาไปกับเพื่อนอย่างนี้นะคะ ระหว่างที่คบกันนะคะ ตอนที่เป็นแฟนกันนะคะ เขาไม่เคย ไม่เคยพากิ๊กไปในที่แบบนั้นเลยนะคะ เวลาเขาไปเขาก็จะไปคนเดียวนะคะ แล้วก็ ให้กิ๊กไปส่งอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้ มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ที่กิ๊กไปส่งที่ ที่ร้าน เจนเทลแมนคลับนะคะ ก็จะเป็นคลับของผู้ชายนะคะ แล้วก็ พอกิ๊กไปจอดรถหน้าหน้าคลับเสร็จนะคะ ก็ให้แกลงนะคะ มันก็จะมี ผู้หญิงนะคะ มาควงแขนแกเข้าไปนะคะ แล้วก็ say hello boss อะไรอย่างนี้นะคะ คือแบบทักทายนะคะ แบบ อ่า hello boss แล้วก็ควงแขนแกไปต่อหน้าต่อตากิ๊กเลยนะคะ กิ๊กก็รู้สึก เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้ กิ๊กกลับบ้านมานะคะ กิ๊กก็ไม่เป็นอันทำอะไรนะคะ ก็ ก็รอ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 แกกลับมานะคะ ก็ไม่ แกก็ไม่กลับ แกก็ไม่ได้กลับมาสักทีนะคะ กิ๊กก็ถามว่ากิ๊กโทรไปไหม กิ๊กก็ไม่โทรนะคะ เพราะว่ากิ๊กเป็นคนที่แบบ ให้เกียรตินะคะ ที่แบบ ไม่อยากจะโทรไปตามไปอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นที่แกกลับมานะคะ แกก็จะกลับมาช่วงประมาณ ตีห้าถึงหกโมงอย่างนี้นะ <laughs> ตีห้าถึงหกโมงเช้านะคะ ทุกคน ทีนี้ ก็เกิดการทะเลาะกันนะคะ ก็แบบ ประมาณแบบว่า ทะเลาะกันว่าทำไมต้องมีผู้หญิงมาควงแขนเธอไปต่อหน้าต่อตาฉันด้วยอะไรอย่างนี้นะคะคือแบบ เวลาที่แบบว่ากิ๊กเป็นคนไม่ค่อยหึงไม่ค่อยโทรตามไม่ค่อย ถามว่าห่วงไหมก็ห่วงนะคะแต่เป็นคนแบบไม่ค่อยโทรตามไม่ค่อยหึงนะคะถ้าหึงก็จะมีแบบประมาณว่ามีคนมาพูดให้กิ๊กฟังนะคะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ ประมาณอ่า เห็นกับตาอย่างนี้นะคะกิ๊กถึงจะเชื่อนะคะกิ๊กถึงจะหึงนะคะทุกคน แล้วพอกลับมานะคะกิ๊กก็ทะเลาะกันใหญ่เลยนะคะเพราะว่า เพราะว่ามีผู้หญิงมาควงแขนไปนะคะเราก็รู้สึกหึงละอะไรอย่างนี้นะคะแต่แกนะคะเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่แบบว่าอะไรอะ คือแบบไม่รู้เป็นคนยังไงนะคะที่แบบสามารถใช้คำพูดที่ทำให้กิ๊กเชื่อได้นะคะว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะกิ๊กก็เลยแบบเชื่อไปแล้วก็เออเราก็ดีกันนะคะ ก็เหตุการณ์ที่แกไปเที่ยวอาโกโก้หรือว่าเจนเทลแมนคลับนะคะก็ไม่ใช่แค่ ครั้งสองครั้งนะคะระหว่างที่คบกันเป็นแฟนนะคะแกก็ไปทุกอาทิตย์นะคะทุกคน ถามว่ากิ๊กเศร้าไหมเสียใจไหมกิ๊กก็ ก็มีเศร้าเสียใจนะคะว่าทำไมเออเขาเขาถึงไปเที่ยวเขาถึงไม่อยู่กับเราอะไรอย่างนี้นะคะเขาถึงไม่เอาเราไปด้วยกิ๊กเห็นคู่อื่นๆนะคะเวลาเขาไปเที่ยวอย่างนี้นะคะที่แบบ ในสถานที่บันเทิงนะคะเขาก็จะเอาแฟนเขาไปด้วยนะคะแต่สำหรับแฟนกิ๊กนะคะไม่เลยนะคะ ก็กิ๊กก็ เป็นอยู่อย่างนี้นะคะไปส่งไปไปส่งแกอย่างนี้ตลอดนะคะจน จนเอ่อ จนมีอยู่วันหนึ่งนะคะที่ กิ๊กไป ไปหาเพื่อนนะคะว่า ทำไม ไปหาเพื่อนกับแกนะคะแบบ ไปหาเพื่อนของกิ๊กนะคะแต่ว่าไปพร้อมกันกับแกเวลาแกออกไปนะคะแกก็จะออกไปช่วงประมาณบ่ายสามโมงนะคะทุกคนบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็กลับมาตีห้าหกโมงเช้าอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้ กิ๊กก็ไปส่งที่เจนเทลแมนคลับอีกคลับหนึ่งนะคะในพัทยานะคะ พอกิ๊กไปส่งเสร็จนะคะกิ๊กก็เลยไปหาเพื่อนนะคะเพราะว่า ห้องของเพื่อนกิ๊กนะคะอยู่ไม่ไกลจาก คลับที่แกที่แกเข้าไปนะคะกิ๊กก็เลยไปหาเพื่อนนะคะแล้วก็พากันไปกินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ พอกิ๊กไป กินกับเพื่อนเสร็จนะคะเราก็วนรถกลับมานะคะเข้าซอย ตรงที่ ตรงที่ผ่านมันจะผ่าน คลับนะคะผ่านคลับที่กิ๊กจอดให้แฟนลงนะคะพอลง เพื่อนของกิ๊กนะคะก็บอกว่ากิ๊กเดี๋ยวซื้อหวยก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ซื้อหวยก่อนนะกิ๊กก็เลยบอกว่าโอเคได้ได้เดี๋ยวจอดให้อะไรอย่างนี้เนาะ แกก็ไปซื้อหวยทีนี้แกก็ไปซื้อหวยกับเพื่อนแกบังเอิญเพื่อนแกนะคะเป็นวินมอไซค์นะคะทุกคน พอ พอแกพูดคุยกับเพื่อนเสร็จนะคะ แกก็มองหน้ากิ๊กนะคะ แบบ เหมือนคุ้นๆอะไรอย่างนี้นะคะ กิ๊กก็เลยถามเออแกก็เลยถามว่า เอ๊ะเหมือนเหมือนเคยเห็นที่ไหนนะอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้กิ๊กกิ๊กก็เลยบอกว่า อ๋อเมื่อกี้เออกิ๊ก มาส่งแฟนที่นี่อะค่ะ ก็เลยว่าอย่างนี้เนาะฮะ เขาก็งงนะคะ เอ่อ มาส่งแฟนที่นี่ที่ไหน เอาให้ชัวร์กิ๊กก็เลยบอกเนี่ยค่ะในคลับเนี่ยค่ะ เขาก็บอกว่า โห ถ้าเป็นแฟน เอ่อ ถ้าเป็นแฟนผมนะ ผมจะตบหัวทิ่มเลยอะไรอย่างนี้นะคะ กิ๊กก็เลยบอกว่า อ้าวทำไมอ่ะ ก็เลยว่าอย่างนี้นะคะ กิ๊กก็สงสัยนะคะว่าทำไมทำไมถึงจะต้องอตบหัวทิ่มอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้ เขาก็เลยบอกว่าอ้าว แล้วกิ๊กไม่รู้เหรอว่าข้างในมันเป็นยังไง เขาก็ถามอย่างนี้นะคะ กิ๊กก็เลยบอกว่า กิ๊กก็ไม่รู้ เขาบอกให้กิ๊กมาส่ง กิ๊กก็เลยมาส่งนะคะ เนี่ยในเนี้ยมันจะเป็นพวก ผู้หญิงที่เขา ใส่พวกประมาณเขาเรียกอะไรอะ ทูพีซหรือว่าแก้ผ้าเสิร์ฟอะไรอย่างนี้นะคะเขาเขาบอกประมาณนี้นะคะ กิ๊กก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่ากิ๊กไม่เคยเข้าไปนะคะ ไม่มีประสบการณ์ที่ว่าเข้าไปใน เจนเทลแมนคลับ นะคะ กิ๊กเลยบอกว่าฮะมันจริงๆเหรออะไรอย่างนี้นะคะเขาก็บอกนะคะว่าแล้วข้างบนน่ะมันก็เป็นแบบว่า อ่าเป็นห้องที่แบบให้ ให้ผู้ชายเข้าไปมีเซ็กอะไรกับผู้หญิงได้อะไรอย่างนี้นะคะ เป็น อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนกิ๊กก็แบบจินตนาการไม่ถูกนะคะว่ามันเป็นประมาณไหนทีนี้กิ๊กก็เลยโมโหนะคะแบบ รีบโทรหาแฟนเลยนะคะบอกว่าเฮ้ย เนี่ยเธออยู่ไหนเนี่ย เธอรู้ไหมอะไรเนี่ยฉันรู้ความจริงแล้วนะว่าข้างในมันเป็นยังไงอ๋อเธอมาในที่แบบนี้เหรอเธอมาในที่ที่แบบมีผู้หญิงแบบนี้มีผู้หญิงแก้ผ้าแบบนี้เหรอทำไมเธอมีฉันแล้วเธอยังมาเที่ยวในที่แบบนี้อีกเหรออะไรอย่างนี้นะคะกิ๊กคือแบบกิ๊กก็โมโหนะคะกิ๊กก็ใส่แฟนใหญ่เลยนะคะ ทีนี้ แฟนกิ๊กก็เลยบอกว่าไม่ฉันออกมาแล้วฉันดื่มแค่ เบียร์หนึ่งขวดอะไรอย่างนี้นะคะแกก็บอกว่าแกออกมาแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ แกบอกแกไม่อยากอยู่นาน ทีนี้ กิ๊กก็เลยบอก โอเคแล้วไปให้จริงนะถ้าถ้าฉันรู้นะว่าเธอมาเที่ยวแบบนี้อีกนะอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ แกก็ไม่หยุดนะคะทุกคนแกก็แบบเที่ยวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะกับเพื่อนแกกับอะไรคือแบบ คือแบบไม่หยุดที่จะแบบ เอ่อไม่หยุดเที่ยว เจนเทลแมนคลับ นะคะก็ไป คือแบบคำพูดของกิ๊กเหมือนเหมือนเป็นลมเลยนะคะเป็นแบบเป็นแค่ลมเป่าผู้อะไรอย่างนี้นะคะเป็นแค่ลมเป่าแล้วก็พัดผ่านไปนะคะทุกคนคือแบบถามว่ากิ๊กเจ็บช้ำขนาดไหนนะคะก็ คือแบบ เจ็บมาเยอะเหมือนกันนะคะกับกับแฟนนะคะทีนี้ กิ๊กก็คุยคุยกับพี่คนนี้นะคะ ก็เลยบอกว่าอ๋อเขามาเที่ยวแบบนี้เหรอทำไมทำไมเราต้องทำไมเราต้องอยู่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะกิ๊กก็ กิ๊กก็คุยกับแกนะคะว่าเฮ้ยทำไมกิ๊กต้องอยู่บ้านทำไมกิ๊ก ไม่ออกเที่ยวบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ จากนั้นมานะคะทุกคน เมื่อไหร่นะคะที่กิ๊กเอ่อที่แกออกนะคะกิ๊กก็ออกเหมือนกันนะคะกิ๊กก็ออกมาหาเพื่อนมาสังสรรค์ปาร์ตี้มาดื่มมาอะไรบ้างนะคะคือแบบแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบพวกเอ่อ ไป ไปดื่มในคลับในบาร์ซะซะทุกวันซะทุกครั้งนะคะก็กิ๊กจะไปแบบว่า เขาไปเที่ยวได้เขาจ่ายเงินเพื่อที่จะดื่ม สำหรับเอ่อ สำหรับเหล้าที่ไม่มีประโยชน์อะไรอย่างนี้นะคะกิ๊กก็เลยจะ จ่ายเงินเพื่อที่จะกินของที่กิ๊กอยากกินนะคะกิ๊กก็ มีเพื่อนนะคะก็นัดเพื่อนเออไปกิน เมื่อไหร่ที่แกออกนะคะกิ๊กก็จะออกเหมือนกันนะคะ กิ๊กก็จะนัดเพื่อนไปกินร้านอาหารไปกินในห้างไปกินแบบ ไปนั่งดื่มชิลๆอะไรอย่างนี้นะคะกิ๊กก็ไปอย่างนี้นะคะทีนี้ ก็มีเพื่อนคนนึงนะคะที่เขากลับมาจากทำงานจากต่างประเทศนะคะแล้วก็ไปนัดดื่มกันไปอะไรอย่างนี้นะคะที่แบบ ถนน Walking Street นะคะที่พัทยา ทีนี้ ก็ไปดื่มนะคะแต่วันนั้นบังเอิญนะคะแกไม่ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ แกไม่ได้ไปแกไม่ได้ออกข้างนอกนะคะเพราะว่ากิ๊กไปคนเดียวนะคะทีนี้ แกก็โทรตามนะคะทุกคนกิ๊กงงมากเลยเวลาที่ เวลาที่เอ่อเวลาที่แกออกไปนะคะกิ๊กไม่เคยโทรตามเลยนะคะ รู้ว่าแกอยู่ตรงนี้ตรงนี้กิ๊กก็โอเคแล้วแกก็จะมีแบบไปต่อเรื่อยๆนะคะแต่สำหรับของกิ๊กนะคะเวลากิ๊กออกไปนะคะแกจะโทรตาม เวลาที่แบบแกออกไปเที่ยวนะคะกิ๊กไม่เคยโทรตามแกเลยนะคะแต่ว่าพอเวลากิ๊กออกไปเที่ยวบ้างนะคะแกกลับโทรตามกิ๊กนะคะ ทีนี้ เวลาแกไปนะคะแกกลับสว่างนะคะแต่วันนั้นนะคะเพื่อนเพื่อนกิ๊กนะคะก็ ถามกิ๊กอยู่แล้วนะคะว่ากิ๊ก ออกมาได้กี่ทุ่มถึงกี่ทุ่มอย่างนี้นะคะทีนี้ กิ๊กก็เลยบอกเพื่อนไปว่าประมาณตีสองนะคะกิ๊กจะกลับ ทุกคนยังไม่ทันตีสองเลยค่ะเที่ยงคืนนะคะแกบอกว่ากิ๊กอยู่ไหน <laughs> กิ๊กก็บอกว่ากิ๊กอยู่ Walking Street อะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าเอ่อกิ๊กก็ ดื่มเบียร์ไปประมาณ สองสาม ขวดนะคะทีนี้ แกก็เลยบอกว่าเธอเมาใช่ไหม แกก็จะยัดเยียดความเมาให้กิ๊กนะคะกิ๊กบอกว่ากิ๊กไม่ได้เมา คือแบบดื่มไม่ใช่ว่าดื่มดื่มแบบ ดื่มไปเลยนะคะคือแบบดื่มชิวๆนะคะกิ๊กบอกกิ๊กไม่ได้เมากิ๊กกินแค่สามขวดอะไรอย่างนี้เนาะแกก็จะยัดเยียดเมาเมาเมาเธอกลับบ้านไม่ได้นะคะ ทีนี้แกก็เลยบอกว่าเนี่ยฉันจะออกไปรับเธอเดี๋ยวนี้แหละอะไรอย่างนี้เนาะ แกก็บอก เออฉันฉันจะออกไปรับ ฉันจะออกไปรับเธอเดี๋ยวนี้แหละเธอเมาแล้วอะไรอย่างนี้บอกเพื่อนเธอเลยนะว่ากลับบ้านแยกย้ายกลับบ้านอะไรอย่างนี้นะคะกิ๊กก็บอกว่าฉันไม่ได้เมา เพราะว่า เพื่อนกิ๊กนะคะจะพากิ๊กไปที่ พัทยาเหนือนะคะที่ฮอลลีวูดอะไรอย่างนี้นะคะเพราะมันเป็น เป็นคลับเขาเรียกอะไรอะเป็นทางโซนเอเชียอย่างนี้นะคะทีนี้กิ๊กบอกว่าไม่ต้องมารับฉันฉันจะไปอีกอีกที่หนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ แกก็ไม่ได้ไม่ได้เธอต้องกลับบ้าน <laughs> ทุกคนคือคือแบบว่าเฮ้ยมันไม่แฟร์อะ ทำไมทีทีเวลาแกแกกลับสว่างได้นะคะแต่สำหรับกิ๊กนะคะไม่ไม่มีสิทธิ์นะคะแล้วก็จะมารับอย่างเดียวนะคะ สรุปนะคะแกก็มารับกิ๊กนะคะที่ ตรงสี่แยกนะคะของ ตรงสี่แยกของ Walking Street นะคะ ทีนี้เพื่อนกิ๊กนะคะก็บอกว่ากิ๊กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปขอแฟนตัวให้นะว่า เราจะไปต่อกัน ไม่ยอมอย่างเดียวเลยค่ะทุกคนพอแฟนกิ๊กมาถึงเลยนะคะขึ้นรถขึ้นรถคือแบบไม่ยอมอย่างเดียวเลยนะคะจะแบบ จะไม่ให้กิ๊กไปอย่างเดียวก็คือก็คือแบบกิ๊กต้องแยกย้ายนะคะ ทุกคนคือแบบมันเหตุการณ์นี้นะคะมันแบบ เวลาที่แกไปเที่ยวนะคะเมื่อก่อนแรกๆนะคะแกจะไปอ่ะประมาณ สามครั้งต่ออาทิตย์นะคะทุกคนสามครั้งต่ออาทิตย์ ทีนี้พอเราเริ่มออกเที่ยวนะคะพอเราเริ่มออกเที่ยวก็กลายเป็นอ่าหนึ่งครั้งต่ออาทิตย์ ที่เราเริ่มพอพอกิ๊กเริ่มออกเที่ยวบ้างนะคะแกก็เริ่มไปที่แบบอ่าหนึ่งครั้งต่ออาทิตย์แล้ว แกเริ่มแบบเริ่มห่างเรื่อยๆนะคะทุกคนเริ่มห่างไปเรื่อยๆนะคะห่าง ห่างอ่า ห่างการเที่ยวนะคะทีนี้ พอเริ่มห่างนะคะก็ประมาณอ่า จากที่ว่าสามครั้งต่ออาทิตย์นะคะก็เป็นหนึ่งครั้งต่ออาทิตย์ แล้วก็กลายเป็นสองครั้งต่อเดือนนะคะพอกิ๊กเริ่มเที่ยวนะคะเพราะว่า คือในความรู้สึกกิ๊กนะคะกิ๊กคิดว่ามันไม่แฟร์ว่าทำไมเธอไปเที่ยวได้แล้วแล้วแล้วฉันจะต้องอยู่ห้องด้วยอะไรอย่างนี้นะคะกิ๊กก็เลย กิ๊กก็เลยตัดสินใจที่แบบว่าออกเที่ยวเหมือนกันนะคะ คือจริงๆแล้วนะคะทุกคนเวลาที่ กิ๊กไม่อยากให้อ่า ผู้หญิงนะคะที่แบบอยู่กับแฟนแล้วเป็นของตายนะคะคิดว่าเออผู้หญิงเป็นของตายยังไงก็เป็นของตายอย่างนี้เนาะ ทีนี้ พอวันหนึ่งที่แบบเราลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองนะคะคือแบบมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แฟนเราก็จะเริ่มแบบมองเห็นคุณค่าของเราตรงนั้นรู้ว่าเราแบบ เคยได้ยินไหมคะที่แบบว่ารู้ว่าใกล้จะเสียเราไปรู้ว่าแบบเรามีทางที่จะไปเริ่มมาแบบ เริ่มมา กอด ที่จะยื้อเราอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่า การออกเที่ยวของกิ๊กนะคะ มันก็มีปัญหากันแบบเยอะแยะมากมายนะคะ แบบทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ กิ๊กก็จะมาเล่าเรื่องที่แบบ ที่แบบ ทะเลาะกันหนักมากเลยนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้าของกิ๊กนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ กิ๊กก็ มีเวลามาเล่าบอกมาเล่าให้ทุกคนฟังได้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ก็ จะมาเล่า เพิ่มเติมอีกนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ผู้หญิงทุกคนอย่าเป็นของตายให้ผู้ชาย ขยี้เล่นนะคะ <laughs> ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ